โอ้ คิดถึงเชียงใหม่เชียงรายป่ะ มาแล้วนะจ๊ะอาหารเช้า โอ้คือเห็นแบบกว้างมากนะ น้ำสวย มากเลยอ่ะ
O da oranın.
คนรอ เออวันนี้พ่อบ้านเอาปลา มาจากท่าเรือ ที่ทำงานดูสิมันใหญ่มาก พ่อบ้านบอกมันเป็นปลากระพง เออแต่เราลอง search แล้วว่ามันเป็นปลากระพง อืม big เนาะ
Yeah.
อีกตัวหนึ่งตัวเล็กไง เนี่ย เราแล่อะไรกันเรียบร้อยแล้ว เก็บเพราะว่าไว้เตรียมทำกับข้าวจะได้เลอะที่เดียวไปเลย นี่แต่อันนี้เราจะทำเป็นมื้อเย็นของวันนี้ค่ะทุกคน เพราะพ่อบ้านบอกว่าพ่อบ้านชอบกินปลา ชนิดนี้ก็คือปลากระพง นางบอกว่าเนื้ออร่อยมาก ก็เลยโอเค เธอกินกับฉัน ฉันก็จะทำทั้งตัว เดี๋ยวหลังจากนี้พ่อบ้านจะพาออกไป กินมื้อเช้าข้างนอกบ้าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศไปด้วยกันเนาะ ทุกคนวันนี้พ่อบ้านจะพาไปกินมื้อเช้านอกบ้านเธอ วันนี้นางทำ overtime อย่างที่บอกนะคะในต้นคลิป เดี๋ยวเราจะไปดูกันเหมือนเพราะว่าบอกที่นี่ดีมากสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแหละเขาก็จะฮิตกันไปช่วงเช้าเราก็เลยอ่ะ รอดูแต่เมื่อเช้าด้วยความที่ทำปลากันนะคะก็จะได้ไป ไม่รู้ทันหรือเปล่ามื้อเช้านี้ก็ประมาณสิบโมงนิดๆแล้วอะแล้วทำปลา อืม ดีนะ มือหายเหม็นแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูกัน ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่อะ ให้เพื่อนๆดูเส้นทาง ดูดิเลี้ยวรถคดเคี้ยวขนาดไหน โอ้ วิวทะเล ก็มีพกกล้องมาด้วยจ้า พกมาก่อนเพราะว่าบอก popular ที่นี่อ่ะรอดู ไปถึงแล้ว เธอดูทางสิ นึกถึงตอนขี่มอไซค์บิ๊กไบค์ที่ไทยอะขึ้นเขาไปเที่ยวอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าคนขับรถที่นี่เก่งมาก ว่าต่อไปตรงน่าจะมีโต๊ะหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราคอยดูสิ นี่ทำไงเธอ โอ้ ไปซื้อเปล่า
Yeah.
โอ้ โอ้ popular ชัวร์
Müsait bir aradayım.
ลงแล้วนะคะทุกคน โอ้ยตายหัวกระเซาะกระเซิงมาก นี่ขนาดว่ายังไม่ได้ซื้อมอไซค์กันนะ ตั้งแต่พ่อบ้านขายบิ๊กไบค์คันนั้นไปน่ะ ถ้ามีจะขนาดไหนเที่ยวกันยับไปสิ นั่งรถเมล์มาขนาดเนี้ยเธอ โอ้ยเธอวิวตรงนู้นมันสวยมากค่ะ
Come, come, you should find.
เดี๋ยวเราไปดูกันสิโซจึ้งโซจึ้งอะไรเนี่ย Baş Dey
Başdeğirmen.
Değirmen
Yes, it's good.
I try to you know pronunciation because I learn เหมือนมีห้องพักนะคะ
It's really good. Yeah, you can rent.
อืม Thank you for taking me
Oh, welcome, baby.
here. เดี๋ยวเราไปดูสิราคาจะแรงไหม นี่
Let me go from here. Sure.
ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะนั่งแล้วนะ บรรยากาศข้างในมันจะเป็นแบบ มันก็ไม่ได้โต๊ะเต็มขนาดนี้นะ แต่เหมือนมันได้วิวเห็นไหมวิวนู้นสวยจึ้ง คนตุรกีก็จะมาอาหารเช้าจ้ะ จอยจอย
And you can take photo.
ชา ใหญ่ๆไปเลยจ้ะ เทบริการตัวเองลงไปเลยจ้ะ เอามาให้ทั้งเหยือก ทั้งกา
Şu da ile.
อาหารเรามาแล้วนะจ๊ะ อาหารเช้า เช็คเกอร์
Eyvallah.
อืม Oh my a lot of babe this honey นี่
Yeah, this honey.
water อ๋อ looking good นะ
Yeah, yeah, yeah.
Take cheese something.
Be careful. Yeah, cheese here.
Yeah โอ้โห โอ้โห
Maybe we can eat it right.
กินหมดไหม เออ น่าจะกินหมดละมั้ง เพราะว่าเหมือนแบบแค่เครื่องเคียงชีสเชอร์แหละ กระจึงหนึ่ง กับวิวโซจึง วิวทะเลข้างหน้านะคะ
Or araya. Eyvallah kardeşim.
ทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบอิ่มอิ่มแล้วก็กินไม่หมด ดูนะจ๊ะ โอ้โห ชีสแบบว่า กินชีสจนเลี่ยนอ่ะ ก็คือต้องกินชาตุรกีช่วยให้มันหายเลี่ยน Eat a bit นะ
What, what?
Eat a bit
Yeah, just a bit.
แต่ก็ถือว่าวันนี้กินแบบ เออทำลายหลักฐานไปได้เยอะอยู่
This position, you know? This position.
Yeah, yeah, full.
This meaning I'm full, yes, like this.
Yeah, the same. I'm full the same. เดี๋ยวเราพาไปชมวินตรงนู้นนะคะ หลังจ่ายตังค์ เราก็มาจ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเท่าไหร่ Kaç para
Kaç para?
Kaç para
bin yüz lira.
Bin yüz หรอ
one thousand one hundred. Eyvallah abi, hayırlı
ไหนดูสิ
olsun. You want to go there?
เช็คซิเท่าไหร่ Kaç para
one thousand one hundred.
อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยลีลา
Per person,
per person เออ yeah, this good more than Istanbul, remember?
five hundred fifty, yeah. Yeah, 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 yeah.
Istanbul more than this for sure.
Yeah, I remember like this, yeah.
เดี๋ยวเราพาไปดูวิว อันนี้คือโซนด้านบนนะที่ไม่ได้ติดกับวิวทะเลมาก อันนู้น outdoor เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อน
Mm-hmm.
เพื่อนๆได้พาได้เวลาพาชมวิวกันนะคะ อ๋อ ข้างหลังนั้นไม่เป็นอะไร ข้างหลังก็เหมือนเป็น garden ป่ะ นี่มีวิว อ๋อ สามารถเดินลงไปข้างล่างก็ได้ อู้
Yeah, really cool.
สวยงามมาก เห็นทะเลครบเลย This Marmara the same ไหม
What?
This Marmara the same ทะเลมามาร่านะคะ ให้ดูวิว นี่ตรงนี้ก็คือ ร้านอาหารวิวดีอีกร้านหนึ่ง
Hmm.
อืม แดดตอนนี้ก็คือ อืม ต้องใส่แว่นตา
Yeah, you should use.
โอ้ คือเห็นแบบกว้างมากนะคะ เนี่ยเราคิดดูดิ เราต้องนั่งมาจากข้างล่างอะ น่าจะเป็นโซนนั้นปะเอ๊ะ โซนนู้นปะ We come ฟึบ ฟึบ
We come.
อ๋อ this zone
We come from there.
อ่า
From there, yes.
แล้วเราก็ขึ้นเขามาเนี่ยเพื่อนๆดูเส้นทางคดเคี้ยว รถเลี้ยวปุ๊บปุ๊บ
But our home there.
Yeah, our home in there and nearly nearly beach
Yeah. Yeah, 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 yeah.
นะ that place นั่นแหละ
Yeah, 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 sure.
<laughs> บ้านเราอยู่ตรงนู้น
You know.
วิวดีมาก เดี๋ยวจากตรงนี้เราก็จะไปรอรอรถแล้วก็ลงไปข้างล่างกลับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อยาโลวาเพราะว่ารุ่นน้องที่ทำงานที่สนิทอีกคนของเขาอะโทรมาชวนจะไปกินมื้อเช้าแล้วจังหวะเราอะออกมาที่นี่ก่อนเราก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวมื้อกลางวันไหมล่ะ น้องก็ชวนโอเค เดี๋ยวเราไป วันนี้เดินสายมากเธอ ตอนนี้เราก็ออกจากร้านอาหารเดี๋ยวเราก็เตรียมไปต่อนะจ๊ะ โอ้โหเดินทางเหลือเกิน
Today Sunday.
ทุกคนตอนนี้ก็วาร์ปมายาโลวาแล้วนะคะ เอ็นดูพ่อบ้านนะก็ถามอยู่ว่าไหวเหรอเพราะพ่อบ้านทำงานแบบตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้นอนแล้วกลับบ้านมาเอาปลามาฝากเรา แล้วก็บอกให้เราเตรียมตัวออกมา เดี๋ยวพาออกมากินมื้อเช้าตุรกีวิวสวยๆแล้วรุ่นน้องก็โทรมาอย่างที่เล่าไปให้ฟังอ่ะอันนี้ตอนนี้รอรุ่นน้องอยู่
Yavrum benim uzaktayım ya.
ตอนนี้เราก็เดินสู้แดดเหลือเกิน วันนี้ไม่ได้ทากันแดดมาด้วยไงประเด็น นึกว่าแบบจะแค่ไปกินมื้อเช้าแล้ว เนี่ยแหละ อย่างที่ว่าก็มาอยู่ที่นี่แล้ว <laughs> อย่าโลว่าฮะ
Ha?
นะ
Ha, ha, ha.
นะนะ
Selamünaleyküm. Ne haber abi? İyi kardeşim benim, sen nasılsın?
İyi ben de.
Merhaba.
Merhaba. Daha çok Türkçeyi öğrendim.
Öğreniyor, öğreniyor.
<laughs>
Ne yapıyorsun yavrum? Geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol abi, ne yapalım?
Sonunda
Hmm.
ne olacak?
Yeah, yeah, yeah. This my channel one about ride motorcycle.
Wow. You.
Yes, yes, me, me, me. ตอนนี้ก็กำลังคุยกับน้องของมุตาฟาอยู่นะ
Abone ol.
Yeah, yeah.
Yes.
Thank you. Teşekkürler.
วันนี้เหมือนมาฝึกภาษาตุรกีกับน้อง อันนี้น้อง <laughs> บอกน้องว่าพูดภาษาตุรกียังไม่ได้ แต่น้องก็พอฟังอังกฤษได้นิดหน่อยก็ช่วยๆกันคุยนะคะ นู่นผู้ชายเดินอยู่ข้างหน้าแหละ เดี๋ยวเราจะไปบูบูซาบูบูซา
Bursa.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปอีกเมืองหนึ่งบูซ่านะคะ ไปจ้ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปบูซ่า เมื่อกี้ถามน้องน้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที คุยกันรู้เรื่อง น้องใช้ translate คนเราถึงบูซาแล้ว
Abi bayağı arkan
Neresi burası?
เมืองอะไรนะ
ıslanmış.
Gel otur.
เนเลซี เนเลซี อะไรนะ
Burası Orhan Gazi.
โอฮัน โอฮัน
Orhan Gazi.
บู บูซา บัต อะไรนะ
Orhan Gazi.
โอฮันกาซี
District.
โอฮันกาซี เออ
District, yeah.
อยู่อะไรเนี่ย เขตโอฮันกาซี บูซ่า <laughs> พยายามจะอธิบาย again
Orhan Gazi.
Senin senin adın ne again สิ
My name is Ashila.
อาชิล่ะ
Yes.
ไอ
No problem.
จำชื่อน้องยากมาก เอชิล่ะอาชิล่ะ
Esila.
เอซิล่ะ
Yes.
yeah โอเคกำลังท่องจำชื่อน้องอยู่ เอซิล่านะคะ นี่เรามาคาเฟ่
Abi buraya oturalım bence daha iyi olur.
อืม
Geç kardeşim.
Abla
Geç şöyle. Yani.
Sen o tarafa geç abi.
Evet. Ay. Ben, ben başka şey yok ya.
Karnınız açsa bir şeyler de söyleyebilirsiniz.
Yok vallahi şeyimiz yok.
Ee, bir dakika ben sana.
Şort ayıksınız. Şort normal şortu giyecek.
อ่ะน้องใช้ Google Translate ก่อน
<laughs> Onu da değil.
<laughs>
Ne sordun?
Ne diyor, ne diyor?
Dedim ki içecek mi istiyorsun, yiyecek mi, ona göre göstereceğim.
เอ อ
O kendi bakabiliyor abi.
Are you hungry?
อาจุม
Acım.
<laughs>
อัสอาจุมอัสอาจุ ม
Az açsın.
yeah
For lunch.
อ่า
Ha?
You want to eat really?
just a bit อะอัส
Just a bit, yeah. Maybe some snack. What you think?
<laughs>
Şeyse abi sıcaksa burası içeride de yer var.
Yo, sıkıntı yok. Be, what you think, here hot or if you want to go inside?
Good นะ
Uh, I think good, huh?
If you can อะ don't ask me only.
We can, yes. I think not.
Keşke gelseydiniz sabahtan burada kahvaltı yapardık işte abi.
And you can more than us.
Ondan dolayı söylüyorum ben.
Ya be kardeşim, dün akşam keşke mesaj atsaydım. Baba çok aç değilim diyor, az açım diyor. Ona göre
Fark etmez, istediğiniz şey yapsın abi.
he, siz ne yiyeceksiniz?
Ee,
Açtığınız var mı siz yemeği?
Ben aç değilim.
What you want?
Valla biz de aç değiliz.
it's so good.
Ama yine de istiyorsanız şöyle bir şey de
And
อ่า
söyleyebilirim ortaya.
dragon fruit.
yes.
Yok, hiç sakın öyle bir şey gerek yok.
And it's so
Esile açsın, açsın. Ama Türkçeyi unuttum ama.
Yok yok abi, aç değilim.
Açsın mı?
<laughs>
<laughs> Açtı, açım kardeşim.
Açsın mı? Onun işte göre.
And It Sunday.
อ่า blueberry milkshake
Yes.
Vardı.
อันนี้เป็น เซตอาหาร
Hatta benim aklımda ne var biliyor musun?
เช้าอะเนี่ย
Ben oraya sabah giderken kalp kalbe karşı diyor diyeceğim de şimdi yani inanmayacağım ben şimdi.
แปด ร้อยลีรา
Ben şimdi kafada kuruyorum.
กินอะไรดีล่ะเนี่ย
You can choose baby. Don't worry.
นี่น้ำสวย มากเลยอะ
O da oranın.
Buyurun abi.
This one
Evet, böyle.
อุ้ย beautiful นะ
Ya. Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Eyvallah abi.
น้ำมาแล้วจ้า อะไรอ่ะ Güzel เนาะ
Güzel güzel, yes.
Güzel โอ้ have bubble ด้วย
Yeah, you want to try?
maybe maybe
Abi onun babasını içmek için ayrı şey vermeleri lazım. Sana yanlış pipeti vermişler.
Bu işte bu. bu. Biz bunları böyle yaptığımız zaman
ในที่สุดอาหารเราก็ มาถูกแล้วนะคะ Penne Arrabbiata ของ
rahatlatır.
เรา
Ama zaten şey var abi. Mesela o farklı bir kültürde büyüdü. Onun ailesi.
Ya kardeşim biz abini seviyorum ben. Abini çok iyi güzel çocuk maşallah nazar değmesin.
เอามื้อ นี้รุ่นน้องพ่อบ้านเลี้ยงนะ
Sen de abim gibisin.
จ๊ะ
Allah nazar saklasın.
<laughs> แล้วเรากินอยู่คนเดียว เนี่ย
Ya abim arkadaşlar ben çok görüyorum ama hiçbiriyle böyle konuşmadım yani. Ali
En güzeli boş ver.
เดี๋ยวไปต่อบ้านเขา
abimler dışında.
กันนะคะ
Ali de güzel çocuk.
แล้วเดี๋ยวเสร็จก็คงกลับบ้าน
Tabii iyi enişte de sen boş ver.
ปกติ
Buradan mı oraya mı gidiyorsun?
ตอนนี้เรา กำลังเดิน
Ha dümdüz.
Can walk เหรอ
Ondan sonra yeah, we can walk. Maybe there can
Nearly เหรอ
nearly, nearly not far. Maybe there we can use bus.
ก็เดี๋ยวเรา เดินไป
Velhasıl kelam ne oldu?
บ้านน้องแต่ไม่แน่ใจว่าใช้ รถเมล์หรือเปล่า
Şimdi daha yeni yeni hani seni anlattım yeni yeni böyle daha
เดี๋ยวไปดูกันก่อน เพราะว่า พี่ชายเขามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
hani abi kardeş böyle hani
ไง
Abi şey var.
şey yapar olduk.
ก็คงไปเจอกันที่
O
O da evet mesela.
บ้านเลยนะ
olgunluğa ulaşmanız
He. He.
ยังเดินไม่ถึงบ้านน้องเลย feel เหมือนเดินแบบอิสตันบูลอะขึ้นเนินอย่างเงี้ยแล้วทำไมไม่ใช่รถบัสวะ เธอว่าโซนยุโรปผู้ชายเดินเยอะใช่ไหมตุรกีผู้หญิงผู้ชายก็เดินอย่างเงี้ยงงมากแล้วคือแดดจัดมากไม่ไหวอะวันเนี้ยเอาจริง
Ama onları
เพลียแน่
benim yüzümden sana bir soğuk olmasın. Falan. Ne yapayım? Öyle işte şey yaptık.
แล้วน้องชี้บอกบ้านใกล้จะถึงแล้วใกล้ถึงแล้วแต่ยังไม่เจอบ้านเลย
Allah aşkına.
ฉัน
Yani
จะไปลมกันไปก่อน
ya yok.
แล้วเธอดูทางเนิน
Böyle tabii ki işte
ฉันบอกขากลับฉันขอนั่งรถบัสแล้วนะ
dediğim gibi hayat bu.
ไม่ไหวแล้ววะ ดูดิ
Şimdi mesela orada kendi abine diyorum.
จะให้เดินกลับไปเหรอ
Öldüm
เหนื่อย Çok sıcak
Yes.
Yeah
See my old life.
Abi dört kat.
In Samsun.
yeah
Okay, okay.
really hot. I feel not good.
Niye you Thai really?
ไม่ and a bit you see sunny
Really you Thai?
Abi şu en üst kat görüyorsun değil mi?
You Thai?
Soru yok.
Asansör var mı?
ถึงบ้านน้อง แล้ว
Yok abi.
Eyvah eyvah şimdi bir asansör olmuyor.
เธอ feel มันจะเป็นลมเหมือนลมแดดอะ heat stroke อะ
Yeah.
you understand heat stroke วะ
Yeah. There is. But no have elevator.
Hiking มันเนี่ย พามาเดิน hiking บ้านเพื่อน
Evet.
แต่วิวสวยนะ
Abi saçım o kadar dağılmış ki.
ตะกี้ใช่
Yürü.
ยู
Ne?
ยูเมก
O.
แล้วไม่มีลิฟต์ด้วยเป็นไง hiking hiking day
Evet.
มาบ้านเพื่อนอะตรงนี้หน่อย
Ben dedim değil mi minibüste gelmeyeyim diye?
Ya ben dedim kısa gideyim dedim, yürüyelim dedim ya. Kısa geldi.
Ya ben seni uyardım.
Kısa geldi gözüme.
Ha, kısa geldi değil mi? Ölüyormuş. Kan
ถึงแล้วหอบกิน F Güzel F Güzel
Ev güzel, güzel ev.
Kendine iyi.
Evet.
เลี้ยงไอติมจ้า ร้อนมาก ร้อนจะ เป็นลม
I think they have.
Şarkıdan rahatsız oluyorsa kapatabilirim abi.
Hadi geç otur ya şuraya, ne yapıyorsun ya? Vallahi ben şimdi şurada araya araya çekeceğim mübarek ya. Rıfkı. Hadi. Yasak tutuyor. Gel.
Cannot speak หรอ
Ya hiç I come last. Come.
Where is autobus?
We will go other street.
อื ม
We will wait there and we will come bus.
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว นี่ก็ประมาณหกโมงเย็นป่ะ six ป่ะ
Six.
Six now
I think yes.
ประมาณหกโมงเย็นแต่แดดก็ยังจ้านะ
Yeah, almost six. Tamam, terminalle iniyorum.
เดี๋ยวน้องเดินไปส่ง
Terminal inemeyecek gibi.
ไปรถเมล์
Zaten minibüsün hepsi yan.
เหมือนมึงพักเหนื่อยได้แป๊บนึงอ่ะเธอ
Karamürsel mi Nereden hatırlamıyorum.
Varsa orada binelim, yoksa yola gidelim.
Tarafta yok.
โอ้ยก็ยังชั่วหน่อยทางลง
Gerek de yok ya. Şey,
แต่ทางขึ้นเดินอย่างนี้จะ crazy อ่ะ
oradan direkt ineriz.
แล้วดูทางเนินลงอ่ะนะเธอ แล้วตอนฉันเดินขึ้นมานะ โอ้ไม่
Gidiyor şimdi çoğu kişi artık terminalden gidiyor ya.
เป็นประเทศที่landscape แบบขึ้นเขาลงเขาแบบ oh my god
Şey yapma. Yapacak bir şey gelmedi.
แล้วก็ขยันเดินกันซะด้วยประเด็น
Orhan Gazi Devlet Hastanesi yürüme beş dakika abi biliyor musun? Çok uzak.
แต่วิวภูเขาตรงนี้ก็คือจึ้งจึ้งค่ะ
Yürüme beş dakika.
Nereden orası?
สวยๆอยู่
Oğlum orası.
Şuradan bir giriyorsun abi direkt.
Hı hı.
Hemen orada.
Beş dakika gidemezsin abi.
Yemin ediyorum beş dakika.
Gidemezsin, yemin ederim.
Var mısın iddiasına?
Var mı yani? Oraya beş dakika yürüyemezsin.
Nesini?